สวัสดีครับ วันนี้เรามีหูฟัง True Wireless จากแบรนด์น้องใหม่อย่าง orsen หลายๆ คนอาจจะไม่คุ้นหูกับแบรนด์นี้เพราะเป็นแบรนด์น้องใหม่จากแบรนด์ Accessory สาย budget อย่าง eloop นะครับ ที่หลายๆ คนก็รู้ดีครับว่า eloop เนี่ยก็จะเก่งในเรื่องของ power bank ตอนนี้หันมาผลิต True Wireless นะครับ ราคาก็เรียกได้ว่าสาย budget จับต้องได้ สเปคสุดคุ้มตามสไตล์แบรนด์ eloop เลยครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันเด่นๆ อย่างการชาร์จไร้สาย สเปคการเชื่อมต่อบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง ใช้งานได้ดีครับ แถมตัวนี้ราคาออกมาสบายมากๆที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จะมีอะไรอีกบ้างเดี๋ยวไปดูมินิรีวิวกันเลยครับ ด้านของดีไซน์นะครับ orsen eloop t3 มาเป็นทรงแบบก้าน แต่จะเป็นก้านแบบไม่ยาวมาก การสวมใส่ตัวนี้มาเป็นแบบ in-ear ที่ไม่ต้องยัดไปลึกมาก มีจุกให้เลือก สาม ขนาด ใส่แล้วให้ความรู้สึกเหมือนกับการใส่ earbud และใส่ได้ค่อนข้างสบายเพราะตัวไม่ใหญ่มาก ออกมา สอง สีให้เลือกนะครับ ก็คือสีดำและสีขาว ในเรื่องสเปคนะครับ ตัวนี้ใช้บลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง แบตเตอรี่ตัวหูฟังใช้งานได้ที่ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง รวมจากเคสด้วยก็ใช้ได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ส่วนการชาร์จนะครับ ก็สามารถชาร์จผ่านพอร์ต Type C ที่ตัวเคสได้เลย แต่ที่เจ๋งไปกว่านั้นครับ ตัวนี้สามารถชาร์จไร้สายได้ด้วย สมแล้วที่เป็นหูฟังจากแบรนด์ eloop แล้วครับ
นี่เป็นเสียงไมโครโฟนจาก orsen t3 จาก eloop นะครับ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ทดสอบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็เรียกได้ว่าคมชัดใช้คุยโทรศัพท์ได้หายห่วงครับ
ต่อกันที่ด้านของเสียงนะครับ บอกเลยว่าก็ตามราคาครับ ถือว่าฟังได้สมราคา เสียงตัวนี้จะเน้นไปที่โทนเสียงอุ่นๆ เสียงเบสลูกใหญ่แรงปะทะกลางๆ แต่จะลงไม่ได้ลึกมากนะครับ เสียงกลางให้มากำลังดีนะครับ รายละเอียดเสียงร้องเครื่องดนตรีชัดเจนไม่บาดหู อาจจะไม่ได้ใส่กิ๊กแบบหูฟังแพงๆ แต่ว่าจูนมากำลังดีครับ เวทีเสียงออกไปในโทนกว้างครับ โดยรวมจะเหมาะกับเพลงฟังสนุกๆ และเพลงที่เครื่องดนตรีไม่เยอะมากอย่างพวกอะคูสติก ป๊อปหรือเบสหนักๆอย่างฮิปฮอปตัวนี้ฟังได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแนวเครื่องดนตรีเยอะๆรกๆครับ ตัวนี้ทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็สรุปจบกันเลยครับ ตัวนี้เหมาะกับคนที่เริ่มต้นเล่นหูฟัง หรือว่าอยากได้หูฟังราคาถูกๆ คุ้มๆ ไว้ใช้งานสักตัวด้วยบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง แบตต่อเนื่อง หก ชั่วโมงที่สำคัญตัวนี้ชาร์จไร้สายได้ด้วยทั้งหมดมาพร้อมกับราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ใครที่สนใจครับ ลองคลิกเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท mercular ดอท คอม ได้เลยทางเราแนบลิงก์ใต้วิดีโอให้เรียบร้อยแล้วครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปรีวิวหน้า สวัสดีครับ